ครับฝรั่งเราปลูกใหม่นะครับ พอกำลังมียอดออกมา ในลักษณะหนึ่งนี่ เทคนิคที่สำคัญของสวนสิริจำนงอันหนึ่งก็คือ การเด็ดยอดนะครับ การเด็ดยอดนี่จะช่วยให้ เร่งการเจริญเติบโต ได้ดีกว่าปกติ เพราะว่า เมื่อต้นฝรั่งเราแตกยอดอ่อนออกมาเนี่ยนะครับ เขาจะมีการดึงอาหาร ไปเลี้ยงยอดอ่อน เป็นจำนวนมากนะครับทำให้ยอดนั้นเจริญเติบโตเร็ว นะครับสังเกตว่า ฝรั่งเราปลูกฝรั่งนี่ครับมี กิ่งเลื้อยยาวออกมานะครับ วิธีที่ชาวสวนเขาทำก็คือ การเด็ดยอด นะครับอย่างตัวนี้ผมเด็ดแล้วนะครับยอดนี้นี่ผมเด็ด มันออกมาเนี่ยผมเด็ดแล้วยอดนี้ก็แต่ยอดนี้ยังไม่เด็ดเนี่ยยังออกมาอย่างนี้จริงๆให้ยาวกว่านี้นิดนึงก็จะเด็ดทิ้งแต่เด็ดก็ไม่เป็นไรครับ การเด็ดยอดนี่จะทำให้ กิ่งนั้นหยุดการจะเดินออกมาในทางยาวใช่ไหมครับ เขาก็จะดึงอาหารเนี่ยไปเลี้ยงลำต้นจะทำให้ลำต้นนี้ แข็งแรงนะครับลำต้นนี่แข็งแรงและอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะทำให้แตกตา นะครับแตกตากิ่งออกมา ก็จะทำให้ฝรั่งเหล่านั้นเจริญเติบโตเป็นทรงพุ่มที่สวยงามนะครับ เทคนิคของผมก็คือ การเด็ดยอด กับการปิดกิ่งอย่าลืมปิดใบครับ ถ้าหากว่ามันเป็นใบแก่อยู่ด้านล่างอย่างเงี้ย ก็ปิดออกแล้วฮะ ทีนี้เขาก็จะเกิดตาใหม่ขึ้นมานะครับอันนี้คือเทคนิค ที่จำเป็นนะครับ ว่าอย่าลืมนะครับ ว่าใครที่ปลูกฝรั่ง ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งพันธุ์ไหน นะครับ การปลูกระยะแรกๆนี้เราควร เด็ดยอดทิ้งซะ เพื่อให้มันเขาแตกเป็นทรงพุ่มที่สวยงามได้ลำต้นที่แข็งแรง นะครับ อย่าไปเสียดายนะครับถ้าเราปล่อยไปมันก็จะยาวเฟื้อยไป ไม่ได้ทรงพุ่มตามต้องการนะครับ นี่คือเทคนิคหนึ่งที่พวกเราจะต้องพึง จำเอาไว้เลยครับปลูกฝรั่งนะครับ ซึ่งเทคนิคการเด็ดยอด ตอนปลูกใหม่ ก็เป็นวิธีการเร่งการเจริญเติบโตนะครับจะทำให้เขาแตกรากหรือเดินได้ดีนะครับ รากเดินได้ดีรากเยอะมันก็หาอาหารได้ง่าย ไม่ต้องไปเสียดายยอดนะครับ เด็ดยอดนี่ อีกอย่างหนึ่งในช่วงที่เขาเจ้าผลนี่เขาก็เด็ดยอดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตอนผมจะทำ คลิปให้ดู เวลา เวลาเราเด็ดยอดเพื่อให้เกิดผลเกิดลูกนะครับทำให้ลูกสมบูรณ์นะครับ เขาจะไม่ปล่อยให้ยอดมันไปนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งหงเป่าสือนะครับหงเป่าสือหงเป่าสือเป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ ของสวนสิริจำนง นะครับ ตอนนี้เรากำลังขยายพันธุ์นะครับ ยังไม่มีลูกยังไม่มีลูกจำหน่ายนะครับ จะย้ายพันธุ์ด้วยการเสียบยอด การเสียบกิ่ง อันนี้หงเป่าสือนะครับ ผมปลูกในเข่ง ครับ ผมจะเด็ดยอดออกนะครับ นี่เพิ่งปลูกมาได้ประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับ เป็นกิ่งทาบ <coughs> อันนี้ชุดนี้เป็นกิ่งทาบ นะครับ ถ้าใบมันเป็นมีแมลง มีอะไรก็เด็ดออกได้ครับ เพราะว่ามันไม่ผสมอาหารให้เราแล้ว ส่วนมากผมจะ เด็ดยอด ปิดใบออกนะครับ ใบที่อยู่ล่างๆ ใบที่อยู่ล่างๆแก่ๆนี่ผมจะ ปิดออก ปิดออกไม่ต้องนั่นนะครับ เดี๋ยวเขาจะแตกไอ้ตรงนี้เขา ก็จะแตก แตกยอดลงมาใหม่นะครับ จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ง่ายนะครับ อันนี้ผมปลูกลงเข่ง นะครับ หงปอซือครับ หอม นะครับ หวานกรอบหอมกลิ่นรส เหมือนรสเชอร์รี่รสสตรอเบอรี่ ครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ เทคนิคที่สำคัญที่ ผมเอาไอ้สวนสิริจำนงเอามาฝากวันนี้ก็คือการเด็ดยอดนะครับ เด็ดยอดมันต้องกลัวเขาก็แตกออกมาใหม่ ทำให้เขาเจริญ ด้านข้างลำต้นเขาก็แข็งแรง เจริญเติบโตเร็วกว่าปกที่เราปล่อยนะครับ นี่ครับพอ เราเด็ดยอดเขามาระยะหนึ่งแล้วเขาก็จะแตกแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะแตกออกมาเลยนะครับ แตกออกมาเป็นพุ่มทรงพุ่มสวยงามมากนะฮะ อันนี้มีแมลง เราทำด้วย อินทรีย์นะครับผมไม่ใช้ยาฆ่าแมลงทั้งหมด มันก็มีแมลงมา กินบ้าง กินก็ให้มันกินไปฮะ มันไม่เสียหายอะไรหรอกครับ นอกจากมัน เข้ามาระบาดจริงๆ อย่างเช่นแมงอีนูนนี่ช่วง ต้นฤดูฝนนี่มันมาแบบ เกาะเต็มต้นอย่างนั้นเราค่อยใช้ ที่สวนเราผมใช้ปีละครั้งนะครับ ได้ใช้ยาฆ่าแมลงไอ้ตอนแมงอีนูนเข้า มาเต็มที่ อันนี้ก็ มีกิ่งแล้วผมก็เริ่มทาบแล้วครับนี่ ทาบกิ่งเห็นว่ามัน เป็นกิ่งทาบแล้วก็ มันต้นจะสูงกว่าเพื่อนอันนี้กิ่งทาบกิ่งใหญ่มาปลูก ผมก็เลยทาบต่ออีกเลยนะครับกะให้ มันแตกพุ่มออกมาบริเวณนี้ นะครับ ฝรั่งหงเป่าสือ ใบเขาจะใหญ่นะครับใบเขียวหนา นะครับหาอาหารเก่งนะครับน่าปลูกน่าจะทำเป็นเชิงพาณิชย์ได้นะครับ ฝรั่งพันธุ์นี้ หอมอร่อยเดี๋ยวนี้ผลนี่ผมเห็นเขา ประกาศขายนี่ขายลูกมานี่กิโลละ100 กว่าบาทนะครับก็ไม่มีพอขายแต่ส่วนมากเขาจะทำช่วงนี้ยังทำเป็นขายกิ่งพันธุ์เห็นสวนส่วนมากที่ปลูกนี่ก็มีแต่ขายกิ่งพันธุ์ทั้งนั้น ยังไม่มี ผมว่า มาแทนฝรั่งกิมจูแน่นอน